ถนนเพชรเกษม ตำบลคุระบุรี อำเภอแม่นางครับ จังหวัดพังงานะครับเนาะ ถนนเพชรเกษม เว้าผิดเว้าถูกขออภัยเด้อครับ เฮาพาพี่น้องมาชมบรรยากาศตลาดริมทางเนาะครับ เห็ดนะครับเนาะ
พี่มีเงินสดไหม
เห็ดโคลน โอ้ เงินสดไม่มี เห็ดปวกนะครับเนาะ โอ้
ระวังรถนะ เอา
เห็ดโคลน
ไม่ได้กดเงินสดมา
อันนี้เท่าไหร่ครับ อันนี้
จาน
อันนี้ 70 บาทค่ะ
70 บาท จานละ 70 บาทหมดเลยเหรอครับ
ไม่
อันนี้ 50 อันนี้ 50 อันนี้ 50 บาทค่ะอันนี้
อ๋อ
50
ที่เป็นบานๆ นี่ 50 อันนี้
เก็บวันไหนนี่
50
เมื่อเช้าในป่าใช่ไหม เอา
นะครับ
เดี๋ยว
อันนี้ 50
เฮ้ย ไอ้อยู่
อันนี้ 70 นะครับ สี่อันนี้ 70 สี่อันนี้ 70 อันนี้ 50 บาท 50 บาท นี่นะ สวยๆ เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ 80 บาทค่ะ
80
จาน
สองจาน 150 บาท
80 บาท โอ้ ครับผม
พี่เดี๋ยวพี่ไปดูตังค์เศษในรถหน่อยนะ
เท่าไหร่ครับผม เท่าไหร่ ถนนเพชรเกษม
ไม่ได้กดตังค์มาไง พอดีจะออกไปใช่ไหม เอาจานนี้ จานนี้ จานนี้
ให้อะไรอะ แล้วกูจะแทะแทะ
จาน 50 ใช่ไหม
เอ้ย อันนี้ 70 บาทนะคะ สองจานนี้
ให้ 60 ไหม
เอาค่ะ เอา
หนักปากกา 60
อ่า
ไปเก็บเองเหรอครับ
ไปเก็บเอง
ไม่ค่ะ เขาให้ขายค่ะ เขาฝาก
ဒါနဲ့ဆို 190 နော်
เห็ดโคลนนะ
ค่ะ
เห็ดโคลน เห็ดปวกบ้านเฮานะครับ
နောက်ဖက်တာရုံးလေ
กี่อันละ โอ้ สามอันละ
170
170
ตลาดริมทางถนนเพชรเกษมนะครับเนาะ จังหวัดพังงานะครับเนาะ นี่ครับ ขาขึ้นไประนองนะครับเนาะ เส้นนี้ขึ้นไประนองนะครับ ไประนองไปชุมพรนะครับเนาะ ประจวบพุ้นละครับพี่น้อง ไปกรุงเทพฯ พุ้นละเส้นนี้ แต่เฮามาบ่แม่นสายเอเชียเด้อครับเด้อ เส้นมาจากเยี่ยมญาติอยู่ที่พังงานะครับ เล่นนำพี่น้องพังงา ภูเก็ต แล้วก็ชุมพรนะครับ เยี่ยมพี่น้องมาเรื่อยๆ ตามรายทางนะครับเนาะ ก็เห็นเห็ดปวกเห็ดโคลนนี่แหละ
ให้ไปเอาล่ะ
หรือว่าเอาแบบนี้ดีพี่ แบบนี้ก็ได้เนาะ
แบบนี้ก็ได้ ได้ ดูด้วย ดูด้วย เอาเนอะ เอาตัวนั้นก็ได้ สวยอยู่
เอาจานไหน จานนี้เนาะ ไป เออ จานนี้แหละ
ครับผม
แค่นี้ไปไหมคะ
ค่ะ
พอไหมล่ะ
ไม่ ตังค์หมดแล้วนี่
ตังค์ไม่ น้องไม่เอาอันนั้น ตังค์หมดแล้วครับ
40 บาทเอาไหม
เนาะ เก็บ
70 บาทนะคะ
เก็บเอาก็ได้
ဟေး လျော့သွားပြီလား သူက ဟမ်
<laughs> อ๋อ เก็บเอาอยู่กันนะ ไม่เกินครับ โอเคนะครับเนาะ ตลาดบรรยากาศริมทางนะครับเนาะ บรรยากาศตลาดริมทางถนนเพชรเกษมนะครับเนาะ ตำบล อ่านบ่ทันนะครับพี่น้องเมื่อกี้ เดี๋ยวแชร์โลเคชั่นให้นะครับเนาะ บรรยากาศ เทิงซื้อ เทิงแถม เทิงลดนะครับพี่น้อง ตลาดริมทาง เพิ่นว่าฝากขาย
หมดแล้วนะ เกลี้ยงกระเป๋าแล้ว
<laughs>
ค่ะ หมดแล้ว เกลี้ยงแล้ว
ไม่กัด ไม่กัดลูก ไม่กัด
อย่า
ไปลูกไป
อย่า
โอ้ คือพอปังงัดเด้ออ่ะเอ้ย